스파이크가 중앙에 떨어졌습니다.
เอาเพื่อน
적군이 한 명 남았습니다.
เออเรื่องอะไรเยอะมาก
준비 중이야.
เหมือนเพื่อนศัตรู
나는 아니지만 총알 구멍 한두 개 정도는 치료 가능해. 언제든 말만 하라고.
เจ็ด เจ็ดต้องให้แล้วแหละ นาทีนี้จะต้องให้ปืนฉัน เออ ไม่เป็นไรซื้อเองก็ได้ จบ
어디 감히 꿈도 꿀만.
โอเค วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันนะคะ เราจะมาเล่นโหมดปกติกันเลยตั้งภาษาเกาหลีหมดเลย
게임을 찾았습니다.
เกมเมอร์เจอชิจิเบียนี่นี่แหละค่ะ ที่เป็นเหตุผลที่ทำไมน้องฝันตั้งเป็นภาษาเกาหลี ก็เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เล่นอะไรดีสุ่มๆดูเพื่อนก่อนยึด
좋아. 어디로 가면 돼?
ฉันไม่ให้แย่งไปหรอก ไม่มีวันแย่งกันไปไม่ได้ใครเอาตะกายขึ้นไป เอามันคืนมา เอ เอฟ เค นะคะ นานเกินไปใจไม่ดี มาแล้วแก เพื่อความปัง เพื่อยอดวิว เพื่อยอดไลค์
소바, 이가 끝나면 체스 한 판 어때?
มาแล้วสินะ
먼저 인내심을 기르라고 친구. 그럼 전략적으로 접근할 수 있을 거야.
ได้ยินปะ ได้ยินปะ ภาษาเกาหลี แกคือแบบ ลือเวอร์มาค่ะ เอ้าทำไมมานี่หมดเลย เดี๋ยวนะ ไหนวะ อ๋อ ได้ไงเห็นแล้วแล้ว เห็นแล้วล่ะ เก
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
่ง เก่งมากค่ะเพื่อนเพื่อน โอ๊ยโอ๊ยพี่เนก
치료 못.
หนู เอาอุ้ย แรงอ่ะ แรงนะ โอเค ตามกัน เอ้ย นี่ไง นี่ไง
딱 녀석.
ทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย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  เออว่าปืนพกอ่ะ
적군이 한 명 남았습니다.
เฮ้ยบอลบอลบอล
스파이크가 중앙에 떨어졌습니다.
เอาสิ เอาเอาสิหนีไปแล้วมันอ้อม เอาเอา โอ๊ย เรื่องหาเยอะมาก
십 초 남았습니다.
อ๋ออ้อมกลับอ้อมกลับไปอ้อมกลับไปฐานตัวเอง
난 그 누구도 상상할 수 없는 곳 에서
ไอ้ อ้าว ไม่พิมพ์แล้วกัน
살아남았다.
เฮ้ยไปบีดีกว่า มีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะไปบีกัน
날린다.
เอาไม่โดนใครเลย
너 출동! 실명 성공!
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
นี่ความปัง เอ๊ะเอเละ
한 명 남았습니다.
ฉันจะโดนดอยฉันจะโดนหลอยหลังหรือเปล่า
가득 채우라고.
อียอน นี่ <laughs> แรงมาก แกมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ เฮ้ย
선제 공격으로 가자고. 그게 반격보다 나으니까.
แรงมากแก คือจะมาตีฉันหนีไม่ได้ มันไม่เลิศ
날린다.
ไม่โดนไม่โดน
출동!
เออนกฉัน ไม่มีไม่โดน เอ้า ไหลฟ้า อ้าว
한 명 남았습니다.
อ่าโลแล้วค่ะ ฉันยิงมันเท่าไหร่เนี่ย ฉันยิงมันไปเจ็ดสิบแปด เอ้า เลิศนะ เอ๊ะ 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 เอาสิอ่ะอ่ะมีเล่น เล่นสไปร์นะอันน่ะอะไรอีกแล้ว
길을 보여줘.
เดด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 ด เป็นทอมไปเลยสิ อุ้ย ไปบีดีกว่า <laughs> อ่ะ ยอนอย่ายิงเล่นลูก <laughs> ยอนยอนชอบยิงเล่นมา โอเค ฉันไปที่เดิม อุ้ย เดี๋ยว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 อยู่นี้ อยู่นี้ดีกว่า แล้วก็เวลาปล่อย ก็คือปล่อยฝั่งไหนก่อนดีวะ เอาติดตั้งบีละ
어디 가.
จบ
꿈도 꿀만.
아군이 한 명 남았습니다.
재장전 중. 브리치가 우리 편이 아니잖아. 운 용 같이 할 친구가 필요한데.
แก มาสู้ฉันไม่ได้เว้ยใครรวยรวยบ้างอ่ะ
나 좀 도와줄 사 람.
ขอปืนหน่อยนะขอปืนหน่อย
나 좀 도와줄래?
ขอปืนหน่อย
나 좀 도와줄 사람.
เออไม่ซื้อก็ไม่ซื้อวะห่วยบักห้านี่แหม่เอาแฟดเองบ้าบ้าบอบอเสกอยู่ซ้ายเสกอยู่ซ้ายอ้าวผิดไปละยิงอะไรยิงสวรรค์เหรอลูกหนีก่อนหนีลูก
자는 아니지만 총알 구멍 한두 개 정도는 치료 가능해. 언제든 말만 하라고.
เซต เซตต้องให้แล้วแหละนาทีนี้จะต้องให้ปืนฉันเออไม่เป็นไรซื้อเองก็ได้ เอหรอใช่หรอใช่เอเหรอใช่เอแล้วแหละเอ้าโอพี
적군이 한 명 남았습니다.
โอ้ยเรื่องหาเยอะมากก็แคมไว้หมดเวลาไปเลยสิคะหาลูกหนีไปไหนละเอาวางได้ไปยิงเลย
스파이크 설 치.
อ้าว มึงกูแบบ
적군이 한 명 남았습니다.
Oh my god nice nice I C E ตัวใหญ่ๆไปเลยนี่ใครบอกว่าฉันจะพิมพ์ตัวใหญ่ฉันเลยปิด Caps Lock <laughs> ฉันเลยปิด Caps Lock เอายังไงเอาจางไง
기분 짱인 데? 가자!
Phantom ไม่ได้อีกแล้วอ่ะฉันจะเอา Phantom ฉันต้องไปซื้อเกราะแล้วฉันเอาเกราะยี่ห้ามันก็จะบางเกินไปจะเอาเกราะห้าสิบฉันจะใช้ Spectre นี่แหละ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ยหลังหลังกูน่ะไม่เห็น <laughs>
쪽을 정찰한다.
ชีวิต เอาสิเอาสิวิ่งไปล่อก็ยิงไปเลยสิคะ เฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะเลิศเก่งนะนี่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 เออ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 ไม่ตายสักนัดหนึ่ง
아군이 한 명 남았습니다.
โอ้แมน นี่เห็นไหม
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
ลิทเขาเก่ง ปังเขาให้ ขวาขวาไปหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บ
삼십 초 남았습니다.
เอา ขอทีเดียว ถูเห็นนะมันได้เด้อ หนวกหูยิงทำไม
여기 느 낌 있네. 무덤으로 삼을 정도는 아니고.
ใครมีตังค์เยอะบ้างวะ ดูดิ ไม่เอาอ่ะ ซื้อปืนให้หน่อย
나 좀 도와줄래?
เพนทอมเพนทอม อ่าฮะเพนทอม ใจร้ายอ่ะ เพนทอมเพนทอม เพนทอมอันนี้เพนทอมอันดิ
네, 날린다.
ก็มาสิคะ อารามบอทหรือจะสู้กู ปั้งก็ให้ เอ้า ผิด <laughs> sorry ค่ะ <laughs> ผิดคิวผิดคิว
스파이크가 A 지점에 떨어졌 습니다.
เสกวางผิดคิว กำลังจะเดินเข้าเสกวาง
적 군이 한 명 남았습니다.
เอาเอา ยึกยักยึกยัก เฮ้ย เข้าได้แล้วลุงเข้าได้แล้วมันเข้าได้แล้ว มันเปิดแล้วเข้าได้แล้ว <laughs> โอ้ย จะเปิดเปียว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  ไอ เป็นวิธีการพิมพ์เฉพาะฉันคนเดียวคนอื่นเขาพิมพ์ เอ็น ซี ฉันพิมพ์ nice ว่าซ่าน
그냥 믿으면 돼.
What
나 좀 도와줄 사람.
ขอ ขอหน่อยนะ ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อย อืม อืมให้หน่อย
나 좀 도와줄래? 나 좀 도와줄 사람. 나만 믿으라고.
อืมจะร้องไห้แล้ว ตังก็เหลือตั้งเก้าพันไม่ยอมให้ ได้หรือเปล่า
시야 확보 중.
ชนกำแพง <laughs> ชนหลังคา หัวฉันมันชน
날 날린다.
다음은 누구냐?
ขอโทษซะดังจ้ะ
스 파이크 가 설치되었습니다.
เสกใช่ไหม ฉันเห็นเสกฉันกำลังจะไปค่ะได้เห็นแล้ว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 อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเอาเอา
적군이 한 명 남았습니다.
ลืมยิงลืมยิง sorry อยู่กายไอลืมยิงไม่ไปปลดอ่ะมันคงไปปลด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 หน่อยไปปลดหน่อยไปปลดหน่อยปลดโอ้ยน่ารักอ่ะ
그래 좋아, 아주 박살을 내버리자고. 나 좀 도와줄래?
내가 사주지.
나 좀 도와 줄 사.
뭘 원 하나?
고마워, 친구.
감사합니다. Thank you. So so M U thank you so so much. เอออะขอบคุณเข้าไปใครซื้อให้อ่ะ
제 대로 해보자. 좋아.
เนี่ยสุดท้ายฉันก็ขอหรือก็มีคนซื้อให้แต่ไม่รู้ใครจ้าเฮ้ยแกคนไทย
적 발견.
스파이크가 중앙에 떨어졌습니다.
เอาเพื่อน
적군이 한 명 남았습니다.
เออเหนื่อยอะว่ะ
준비
เออเหมือนเพื่อนศัตรูโอ๊ยไม่ไหวปะไม่ไหวแล้วอีแบบมันอ้อง
맵 출동!
อุ๊ยลุยปล่อยโป๊ะมาละ
사냥 시간이야.
ว้าย
좋아, 걸렸군.
อยู่อยู่อยู่ลุยปล่อยโป๊ะ
날린다.
หนีก่อนที่เราอย่าเข้าไปลุง เอ้า อยู่ด้านหลัง เม ก็เอาไปสิเขาวางเอกันแล้ว
스파이크가 설치되었습니다.
เรื่องหาเยอะมากไปปั้งขิด ฮะไหนฮะฮะดูเดะเดะ คิดเดะ กะคิดเดะกะคิดเลยเดะ ก็ปลดไปเลยสิคะเชิด
적군이 한 명 남았습니다.
ก็เชิดก็ปลดอีกขิด
반전 최종 라운드.
ก่อนจะสลับฝั่ง
어차피 마지막이야.
sorry เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย เรามีตังค์พอที่จะซื้อ ปืนด้วยตัวเองได้แล้ว เราไม่ต้องขอใครแล้ว ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนปืนแฟนทอมหนึ่งครั้งนะคะ คุณพี่ เราได้อันติมาเราก็จะใช้เลยนะคะ ใช้ตอนนี้เลยแล้วกันเพื่อความปัง เอาเอาอีกละ
อีเสกก็จะอยู่ที่เดิมตลอด
อ๋อขอโทษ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  ยันนยุ
궁극기 준비 중. 채워보실까?
적군이 한 명 남았습니다.
เลิศ
스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
เก่งมาก เก่งไม่ไหว จะเอาอีก อีบิน
ผิดไปเลย <laughs> ทำได้โย <laughs> ทำได้โย